นะคะ ก็เป็นการเปิดตัวยิ่งใหญ่เลย แล้วก็มีโชว์มากมายเลยค่ะ หนูก็ดีใจมากๆเลยค่ะ
อ่าส่วน
มีแต่คนผิวดีๆในงาน
ส่วนตัวเรามีทริคเคล็ดลับการดูแลผิวด้านผิวอะไรอย่างนี้
หนูดูแลผิวง่ายมากเลยค่ะ แบบหลังอาบน้ำก็ทาครีมเช้าเย็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะวันไหนขี้เกียจก็อาจจะไม่ทาบ้างพักพักพักผิวค่ะ แล้วก็มีกินอาหารเสริมด้วยนิดหน่อย
อยากให้ฝากหน่อย เอ ซี ครับให้ฝาก
ค่ะ ก็ฝาก Product ของ เอ เอช ซี ด้วยนะคะ ก็มีหลาย line Product มาก ๆ เลย แล้วก็เป็นนวัตกรรมใหม่ ๆ ด้วยค่ะ ก็ถ้าเกิดใครที่เป็นแฟน เอ เอช ซี อยู่แล้ว เพราะว่าเขามีมายาวนานถึง ยี่สิบห้า ปีก็ต้องรีบช็อปแล้วค่ะ เพราะว่าเพิ่งเปิดตัวแล้วก็เข้าไทยครั้งแรกเลยค่ะ
ของเราตอนนี้
อุ๊ยภรรยา
ผลงาน ผลงานของเราตอนนี้มีอะไรให้เห็นกันอยู่บ้างจ๊ะญดาจ๋า
ค่ะ ก็เดี๋ยวเร็วๆนี้ค่ะ เดือนหน้าจะมีจะออกเพลงค่ะ แต่ว่าเป็นเป็นแบบไป featuring ค่ะ ต้องรอลุ้นกันว่าไป featuring กับใครค่ะ แล้วก็เดี๋ยวมีภาพยนตร์
เรียกว่ารันทุกวงการนะฮะ
ฮะ
สำหรับเรารันทุกวงการกันนะ
รักวงการ
<laughs>
ใช่แต่หนูงงมากก็แบบทำไมพี่ๆถึงเลือกให้หนูอะไปร้องเพลงด้วย เพราะว่าส่วนมากผลงานเราจะเป็นงานแสดงใช่ไหม
เออ อ่าฮะ
เขาอาจจะเห็นคลิปหนูร้องเยแลมก็ได้อะเนอะ
อ่า
โอ้โห
ฮะไม่แต่งานเพลงนี้เราถนัดขนาดไหนนะสำหรับเราเอง
นะ เออขนาด
คือ
ความถนัดของการ
ก็พอร้องได้ค่ะ แล้วก็เป็นคนชอบร้องเพลงอะไรเงี้ย เวลาออกอีเวนต์ก็แบบจะชอบร้องมาก ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมเขาถึงชวนไป แต่ก็ดีใจค่ะ
อืม
แนวมันเป็นประมาณไหนอะไรยังไงยาดา
เป็นแนวแบบ
แนวที่พอจะเราจะ
น่ารักน่ารักค่ะ แล้วก็พี่ที่ชวนไปร้องก็คือเป็นเป็นศิลปินที่หนูรักมาก แล้วก็แบบติดตามผลงานเขามาตลอดค่ะ
อ่า อ่าฮะแต่ยังบอกไม่ได้ใช่ไหมว่า
ยังบอกไม่ได้
อ่าฮะแต่ตอนนี้ถึงขั้นตอนไหนแล้วในการพูดคุยกันทำเพลง
อัดเพลงเสร็จแล้วเรียบร้อยค่ะ เหลือถ่าย เอ็ม
อืม
วี
จะได้
มันพิเศษขนาดไหนคะญดา
อะไรนะคะ
พิเศษขนาดไหน
พิเศษขนาดไหน
ก็พิเศษตรงที่มีหนูไป featuring ค่ะ
อ่า
เลิศนะตรงเนี้ย
มันจะต่างมันจะต่างจากแนวเพลงที่ญดาเคยร้องยังไงบ้าง
ต่างมากค่ะ
มากเลย
ใช่ คือเป็นแนวเพลงที่อาจมีใบ้ให้ว่าเป็นแนวที่หนูชอบด้วย
อ่า
แล้วก็ผสมผสานกับแนวใหม่ด้วย ที่เป็นแบบวัยรุ่นชอบฟังกัน เต้นตามได้ด้วยค่ะ
อ่า อ่ากดดันไหม
ค่ะ
กดดันไหมแน่นอนแน่นอนเรามาร้องกับัศิลปินที่ชอบด้วย
กดด น กดดันตรงที่เราเป็นนักแสดงเราต้องแบบไปร้องเพลงจริง ๆ จังๆอย่างเงี้ยค่ะ ก็ค่อนข้างกดดัน ไม่รู้ว่าจะออกมาดีหรือเปล่า
อ่าฮะแต่ว่าต้องซ้อมเยอะ พอสมควรนะฮะ
ก็ซ้อมหนึ่งวันค่ะ
เออหนึ่งวันพ้วน
หนึ่งวัน
ก็เลิศนะ
หนึ่งวันแล้วอัดเลย
อ่าฮะ
แต่เราก็แบบเป็นศิลปินคนหนึ่งนะ
แต่ก็
ศิลปินท่านหนึ่งเห
เป็น
ใช
รอ
ใช
ศิลปินท่านห่นึ่ง่
อันนี้คือเราตั้งเองเหรอ เราคิดเอง
แต่ก่อนเนี่ยเราก็แบบเออ
อ๋อเมื่อก่อน เมื่อก่อนเรียกว่านับได้ใช่ไหม
นับได้
ได
อ๋อ้โอเคก็ยังเคยมีผลงานใช่ไหมคะเคยเป็น
อืม
girl group
เออ ของจริง
เราก็เคยยืนหนึ่งมาก่อนเนาะ
หรอ ยืนคนเดียวอะสิ
เออ
อ่าฮะแต่ตอนนี้ผลงานด้านการแสดงล่ะมันจะแบบให้เห็นอีกไหมอะนะสำหรับพวก
จะมีไหม
มีค่ะมีค่ะมีภาพยนตร์
เราเอง อ่า
มีภาพยนตร์สองเรื่องที่กำลังจะฉายค่ะก็น่าน่าจะต้นปีหน้าหมดเลย
อ่าฮะ แนวคล้ายๆกันไหมหรือว่า
ไม่คล้ายเลยแนวแบบใหม่ที่แบบคือตอนนี้หนูพยายามที่จะเลือกรับภาพยนตร์ที่มันเป็นใหม่ๆเพราะว่าติดต่อมาเยอะมากเลยค่ะ
อือฮึ
แล้วก็จะมีแนวที่แบบเป็นแนวสยองขวัญแนวหนังผีอะไรอย่างเงี้ยช่วงนี้ก็อาจจะแบบเลี่ยงๆใช่ค่ะก็จะเป็นแนวแบบใหม่ที่คนยังไม่เคยได้เห็นไม่ได้ดูกัน
ครับ อืม อ่าฮะแต่ก็สุดเหมือนเดิมการแสดง
ก็ก็ไม่มีอะไรง่ายสำหรับหนู
อ่าฮะ
ไม่เคยมีบทง่ายมาถึงหนู
อ่าฮะ
เพราะทุกครั้งเวลาแบบญดารับงานทุกคนจะแบบคาดหวังมากๆอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ใช่ใช่ค่ะตอนนี้ตอนแรกไม่กดดันเลยตอนนี้เริ่มกดดันแล้ว
อ่า เริ่มแล้ว
เริ่มละ
เออ
แต่มันก็ต้องทำผลงานดีขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆเนาะแฟนคลับก็จับตาอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ หนูว่าสำคัญตรงที่เรื่องบทด้วยค่ะอาจจะต้องเลือกเลือกบทนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะเหมือนแบบบทบาทไหนที่มันเคยแบบซ้ำมาเยอะๆแล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วคนเคยเห็นมาเยอะอ่ะก็อยากจะให้เขาแบบได้เห็นอะไรใหม่ๆบ้าง
อืม อืมก็แปลว่าสองเรื่องที่รับคือมันไม่เหมือนรูปแบบมันไม่เหมือนเก่าแบบ
ไม่เหมือนเก่าเลย
อ่าฮะ
แบบใหม่เลยค่ะ
จะได้ชมเมื่อไหร่ฮะสองเรื่องที่จะ
ต้นปีหน้า
เข้าปีหน้าแปลว่าถ่ายทำเสร็จ
ถ่ายทำเสร็จแล้วเรียบร้อยค่ะ
ทั้งหมดแล้ว อืม
รอฉายรอเข้าโรงภาพยนตร์แล้วก็ต้นปีหน้ามีเปิดกล้องละครด้วยค่ะ
ทำไมงานเข้าแบบเยอะ
เยอะ
นี่เลือกรับแล้วนะ
มากเลยนะ เอ
โอ้ย
อ
แสดงว่ามีที่แบบเข้ามาเยอะจริงแต่เราก็เลือกที่จะรับ
เข้ามาเยอะอะ
งูเหรอลูก
แต่ยังเข้าได้อีกไหม
ค่ะ
ได้อีกเนาะงานอ่ะ
ได้อีกค่ะเออไม่เคยปฏิเสธ
มันมีเคล็ดแบบ เออมีเคล็ดลับ
อันไหนที่ยังไม่ทำแล้วเราอยากลองทำไหม
เออ
อ๋อแนวเพลงนี่แหละค่ะ
โอเค
เพลงเป็นอะไรใหม่ๆอาจจะต้องแบบอาจจะมีเพลงของตัวเองหรือเปล่า อ่า
อืมก็
ถ้ามีเพลงตัวเองก็ฝากพี่ๆสื่อด้วยนะคะ
ได้เลยค่ะ
ได้เลยจ้า
ฝากกันตรงนี้เลย
อ่าฮะฟังพร้อมการแสดงด้วยแล้วฟังข้อมูลด้วยไหมอ่ะเราเองอ่ะ
เออมูไหม
มูอีกแล้ว
ก็อยู่
ด้วยไหม
อยู่แล้วลูกมูอยู่แล้ว
ด้วยไหมบอกหน่อย
หนูจะมีที่ที่หนึ่งที่หนูรู้สึกว่าแบบไปแล้วไปแล้วแบบเกี่ยวกับการแสดงโดยตรงเกี่ยวกับอาชีพหนูโดยตรงเลยค่ะก็คือที่บุรีรัมย์
อ่า
อ๋อ
ที่เขาพนมรุ้ง
โอเคเราไปเลย
ไปเลยก็เธอเป็นนักแสดงด้วยเหรอเป็นนักแสดงด้วย
ใช่ ไปเลยเหรอ
เออมันมัน
เคยเคยไปรำถวายอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเราก็รู้สึกว่าพอกลับมาแล้วเราก็จะแบบดีขึ้นเรื่อยๆเกี่ยวกับเรื่องงานแสดง
อืม
อย่าง อย่างเมื่อกี้ที่บอกว่าเดี๋ยวมีเปิดกล้องละครใหม่แฟนๆก็ลุ้นเรื่องภูเมฆอะไรอย่างงี้
นี่ ไม่ลินจง
ใช่ไหมเออ ใช่ไหมยังไงคะ แถลงไขหน่อย
ยังไม่รู้ว่าแบบ
อ่ะ
ยังยังไม่รู้ว่าเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าเห็นแบบแฟนๆเชียร์กันค่อนข้างเยอะ
อืม
ก็ อยู่ที่ผู้ จัดแล้วค่ะ
อ่า
นี่ อยู่ที่ผู้จัดแล้วก็พี่ดิวแล้วค่ะ
ยังไง
<laughs> กดดันอยู่นะ
เออ
อะไรไม่อยู่
อืมแฟนๆแอบมีหวังอยู่เนาะ
ผมมีว่า
ชาวปณิดาต้นกล้วยของเราทั้งหลาย
ชอบปณิดาใช่ไหมคะ
เออ
ต้องต้องไปบิวผู้จัดกับพี่ดิวแล้วค่ะทุกคน ช่วยกัน
โอเค
โอเคขอบคุณมากค่ะยาดา
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ